สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้พามาชมว่านนกคุ้มของยายม้วนค่ะ ขอบใบเหลืองพี่น้อง ใบเหลืองแห้ง คล้ายๆกับสิพักหัวนะพี่น้อง เหมือนว่าเป็นเชื้อรากะบ่น่าสิแม่นเนาะพี่น้อง ต้องพิสูจน์กันนะคะ นี่มาแกะออกเลย ขวัดเหง้าออกมาเบิ่ง ขอบใบสีแห้งเป็นสีน้ำตาล แต่ต้นกระเจียวกับยามนี่ก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ช่วงเขาพักหัว บอนก็นานใหญ่นานงามช่วงอากาศหนาวเนี่ย รอเบิ่งนำกันพี่น้องมันจะเป็นแบบไหน
Okay.
ให้ยายม้วนยุ่มขี้ดินออกเลยนี่หัวเขากลมๆใสๆดินก็เหนียวเนี่ย แต่รากเขาก็เดินดีอยู่นะคะบ่เป็นหยังบ่เปื่อยพี่น้อง รากยังปกติไม่เปื่อยนะคะ อันนี้ว่านนกคุ้มของยายม้วน นี่หนูดักแด้ เปลี่ยนดินใหม่ ในๆกันในๆได้ขวัดเง่าออกมาแล้วเนาะพี่น้อง เปลี่ยนดินใหม่ แต่ว่ากระถางเก่านะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเชื้อรา แต่ไม่น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ต้นเขาอยากผักหัวนะพี่น้อง เกือบสิกล่อยก็ว่าแม่น แต่ก็ต้องรดน้ำยืดเยื้อกันต่อไปเนาะพี่น้อง นี่ปลูกเสร็จก็รดน้ำตามเลยค่ะ